ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ถึงไทยนะครับตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้วศาลหลักเมือง ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังศาลหลักเมืองวัดหงส์รัตนารามเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมนะฮะวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานว่าท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับพร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับสำหรับท่านอ้นเป็นพระราชโอรสองค์ที่2ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับปัจจุบันพำนักอยู่ณกรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมวาสนานาด้วมก็ได้โพสต์คลิปภาพรายงาน